หาซื้อจนได้เนาะไม่รู้ว่ากิโลเท่าไหร่นะเนี่ย อะโวคาโดที่ปากีจ้า สามีตามหามะม่วงนะคะ ซึ่งมะม่วงก็หมดฤดูไปแล้วนะคะ นี่แหละทุกคนค่ะ เด็กที่นี่นะคะ ขวัญจะบอกว่าอาชีพอะไรก็ตามแต่ที่ทำเงินให้เขาได้เขาจะทำหมด อันนี้คือเด็กนะทุกคนค่ะ น่าจะประมาณ10 ขวบได้นะคะ เนี่ย เด็กคนอื่นเข้าไปโรงเรียนเนี่ยแต่น้องต้องมาทำงานทุกคนค่ะ มาเข็นรถอย่างเงี้ย เข็นรถรับจ้างนะเนี่ย เอ็กมานี่ได้ไหม <laughs> น่าจะเป็นเด็กประธานนะขวัญว่านะ โอ้ยทุกคนผักคือแบบสดมากอะ ดูดิ ปินดี้อะไรนะเขาเรียก กระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบขาวอะคือแบบงามมากนะคะ มีทุกร้านเลยดูดิเต็มไปหมดเลยนะคะ บีทรูทหัวใหญ่มากอะ
कितना हो गया?
ये ठीक है,
ผักบุ้งหมดแล้วนะคะ
ये ठीक
โอ้
ये वाला ठीक है। ये अपनी मर्जी की दे दें।
सही है,
จี
वही दे।
<laughs> โอ้ยบรอกโคลีจิ๋วนะทุกคนค่ะดูดิน่ารักมากเลย โอ้ยสีน่ารักไว้ใส่นะคะ นี่ This one maybe 150.
एक ये कर दें।
คนร้านนี้มีเผือกด้วยนะ แต่ขวัญไม่ได้ซื้อนะคะ ดูถั่วสั้นๆนะถั่วปากี สรุปก็ซื้อนะคะ กิโลละ80 รูปีนะคะ ดูความที่นางแบบ <laughs> นางก็เข็นตามนะสามีเดินไปไหนนางก็เดินตามนะทุกคนค่ะเข็นตามแบบ น่ารักมากเลย ต้องให้ทิปน้องแล้วแหละไปนะคะทุกคนค่ะเราซื้อแค่นี้แหละ ผักไทยขวัญได้แค่ผักบุ้งนะคะ นอกนั้นก็คือหมด เจอแล้ว เราก็เดินตามน้องนะคะ Give him ทิป ต้องให้ทิปน้องแล้วล่ะนะ ดูน่ารักมากเลยทุกคนค่ะ ซึ่งแบบ ยูจะให้น้องเขาเท่าไหร่
ये ठीक है।
<laughs> ชุกริยะ <laughs>